สำหรับใครก็ตามที่กำลังเข้าสู่วงการของการแต่งตัวแบบ Classic Menswear ครับ ผมเชื่อว่าชุดสูทเป็นอีกหนึ่งอันครับที่หลายๆคนตามหาอยู่นะ แล้วมีแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่น่าสนใจมากๆ นั่นคือคำว่า Ring Jacket ตอนแรกสงสัยเหมือนกันว่า เอ๊ะทำไมต้องตั้งชื่อว่า Ring ที่แปลว่าแหวน ปัจจุบันนี้น่าจะมีคนอธิบายเรื่องเกี่ยวกับ Ring Jacket ไว้เยอะแล้วนะฮะ ที่สำคัญคือตอนนี้ Ring Jacket นอกเหนือจากต้องบินไปซื้อที่ญี่ปุ่นอย่างเดียว หรือต้องซื้อกับ collaboration อย่างเดียว เช่นตัวที่ผมมีอยู่แล้วผมชื่นชอบมาก ๆ เลยก็คือ เอ เอ็ม เจ ศูนย์ สาม หรือว่า Model ทรี ของ Armory นะครับ ในไทยเรามีหลากหลายร้านครับที่เอา Ring Jacket เข้ามาวางขายครับ หนึ่งในนั้นเนี่ยคือที่นี่เลยครับ คือ The Decorum ครับผม วันนี้มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ มีสูทชุดใหม่มาให้ทุกท่านได้ลองกันครับ อย่างตัวนี้ที่ผมใส่อยู่คือสูทของ Decorum by Ring Jacket ครับผม อันนี้เป็นสีน้ำตาลอ่อนนะครับถือว่าเป็นสีที่ใส่ง่าย เดี๋ยววันนี้พาไปแนะนำให้รู้จักกันครับ กับชุดสูทตัวใหม่จาก Ring Jacket ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด สอง สีนะ โดยปกติแล้วเนี่ยพอเป็น sport jacket นะครับเราจะเคยเห็นอะไรแบบนี้ใช่ไหมซึ่งอยู่ตรงนี้นะฮะอันนี้คือ sport jacket ของ Ring Jacket นะครับที่ทำให้กับ The Decorum นะครับหรือ Decorum by Ring Jacket เนี่ยแหละลักษณะของตัวแจ็คเก็ตตัวนี้ก็จะมีความแตกต่างเช่นแบบฐานคอด้านหลังเขาจะต่ำลงนิดนึงนะครับเพื่อแก้ปัญหาช่วงด้านหลังคอนะครับตรงนี้เป็น extended shoulder นิดนึงนะครับก็จะมีความกว้างขึ้นนิดนึงแล้วก็ roll เนี่ยของตัวปกตรงนี้ครับจะ roll มาที่เม็ดหนึ่งก่อนนะครับซึ่งจะ roll สูงนะครับทำให้ช่วงอกและก็ช่วงไหล่ค่อนข้างใหญ่นะครับและดูผายกว่าปกตินะครับแต่พอเป็นตัวสูทตัวนี้ก็จะมีความต่างค่อนข้างชัดเจนอยู่นะครับเดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่าตัวนี้มีความแตกต่างยังไงนะครับแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบแบบไหนแล้วผมคิดว่าสิ่งที่สนุกมากๆของการปรับเปลี่ยนครั้งนี้คือ sizing ครับพอเป็นเวอร์ชั่นชุดสูทแบบนี้ครับตัวผมเองรู้สึกว่าน่าสนใจเลยครับเนื่องจากว่าสูทตัวนี้ผมใส่อยู่ที่ ห้าสิบ นะครับเพราะว่าเราติดที่กางเกงนะเนื่องจากว่ากางเกงส่วนใหญ่ของ Ring Jacket ครับจะค่อนข้างเล็กเราก็เลยจำเป็นต้องขยับไซส์มาที่ ห้าสิบ นะครับแต่ว่าณตอนนี้ผมคิดว่าใครก็ตามที่ใส่ สี่สิบแปด อยู่ แล้วขาไม่ได้ใหญ่มากต้นขาปกติสามารถใส่ สี่สิบแปด ตรงไซส์ได้แล้วนะอย่างผมจริงๆ ถ้าเกิดไม่ได้นับว่ามีกางเกงที่พ่วงมาสำหรับชุดสูทแล้วครับผมคิดว่าใส่แจ็คเก็ตอย่างเดียว สี่สิบแปด ถือว่าใส่ได้แล้วด้วยนะฮะเนื่องจากว่ามีการปรับเปลี่ยนละเอียดค่อนข้างเยอะครับ อย่างที่หนึ่งเลยคือช่วงฐานคอด้านหลังครับ ฐานคอด้านหลังของตัวสูทตัวใหม่ล่าสุดที่วางขายที่นี่ครับ จะมีการปรับฐานคอให้สูงขึ้นนะครับทำให้ช่วงไหล่เนี่ยมันดู slope กว่าปกตินะฮะลักษณะนี้จะดูเป็นแนว Neapolitan มากขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นสไตล์เอกลักษณ์อยู่แล้วของแบบ Ring Jacket นอกจากนั้นแล้วยังมีการปรับช่วงเอวให้กว้างขึ้นอีกหน่อยหนึ่งด้วยครับ การปรับช่วงเอวให้กว้างขึ้นอีกหน่อยเนี่ยมันช่วยทำให้เวลาสวมใส่รู้สึกใส่สบายขึ้นเนาะ เนื่องจากว่า sport jacket ตัวเก่าครับพอฐานคอเขาต่ำใช่ไหมเรา extended shoulder ค่อนข้างกว้างครับทำให้ roll เนี่ยจำเป็นที่จะต้องทำให้มันอยู่สูงขึ้นกว่าปกติหน่อยนึงนะครับ ช่วงไหล่ทั้งหมดดูกว้างกว่าปกติ คนส่วนใหญ่ดูแล้วรู้สึกว่าเนี่ยเป็นสไตล์แบบ Florentine cut นิดนึงนะครับ แล้วพอ roll ค่อนข้างสูงทำให้ช่วงตัวค่อนข้างยาวนะฮะ แต่พอมาเป็นลักษณะนี้แล้วเนี่ยทำให้รู้สึกว่าเออช่วง row มันต่ำลงนะครับ row จะเปลี่ยนลงมาที่เม็ดที่สองนะครับ ซึ่งเป็นสไตล์นาโปลีที่เราคุ้นเคยกันครับ ดังนั้นพอดูโดยรวมครับ มันก็เลยดู soft tailoring มากขึ้น แต่ว่ายังได้ strong shoulder ช่วงนี้อยู่นะฮะ strong shoulder ที่ว่าคือความ extended ของตัว shoulder นะครับ หรือช่วงหัวไหล่นั่นแหละ นอกเหนือจากนั้นแล้วยังมีความยาวที่กำลังพอดีเลยครับ อย่างตัวนี้ ห้าสิบ ครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วพอไปใส่ ห้าสิบ จริง ๆ ของ Sport Jacket ตัวเก่าครับ ก็จะรู้สึกว่าเออความยาวของ ห้าสิบ มันค่อนข้างยาวนะ ตัวนี้ค่อนข้างพอดีเลยครับ แต่ที่แน่คือจะพอดีกว่าถ้าผมใส่ที่ สี่สิบแปด พอปรับช่วงเอวให้กว้างขึ้นครับทำให้ proportion มันสมส่วนขึ้นกับการขยายช่วงไหล่ออกไปอีกหน่อยนะครับทำให้ตัว Ring Jacket โดยรวมของสูทชุดนี้ ดูน่าสนใจขึ้นฮะ นอกเหนือจากสี light brown ตัวนี้ครับ ซึ่งถือเป็นสีที่ใส่ง่ายมากๆนะครับในบ้านเรายังมีสีอีกสีหนึ่งครับ นี่คือสีน้ำเงินครับ stripe ตัวนี้เป็น single breasted นะครับ น้ำเงินเข้มแบบนี้ stripe ค่อนข้าง subtle แบบนี้ผมว่าน่าจะสวมใส่ง่ายนะครับเราเป็น detail ที่ต้องเดินเข้ามาใกล้ๆถึงจะสังเกตเห็นเนาะ ตัวนี้เป็นผ้าญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ทอมาค่อนข้างโปร่ง ถือว่าระบายอากาศได้ดีแน่นอนนะครับ แล้วก็มีความทิ้งตัวสูงนะฮะ ตัวนี้เป็น two ply ครับ ส่วนตัวที่ผมใส่อยู่จะเป็น three ply ซึ่งทอมาในแนว high twist ใส่แล้วไม่ยับ แต่ถ้าใครชอบความพริ้วนิดนึงครับ จะไม่มีความแบบ dry ขนาดนั้นเนี่ย แนะนำเป็นตัวนี้เลยครับ ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินนะฮะ พอเป็นผ้า stripe สีน้ำเงินไม่ dry ขนาดนั้นแล้วดู formal มากๆเลยนะฮะ มาเป็นแนว full suit ครับ single breasted พร้อมกางเกงหนึ่งตัวครับสำหรับชุดสูทชุดนี้ครับที่มาจาก Ring Jacket ครั้งนี้ครับผมคิดว่าหลาย ๆ คนถ้าเกิดเลือกสวมใส่ชุดสูทเป็นไซส์ สี่สิบแปด อยู่แล้ว หรือว่าไซส์ สี่สิบหก อยู่แล้วนะครับสามารถใส่ไซส์เดิมได้เลยนะครับสิ่งที่อาจจะต้องเป็นตัววัดนิดนึงก็คือตัวกางเกงครับเนื่องจากว่ากางเกงเนี่ยจะถูก fix มาเรียบร้อยแล้วเนอะไม่สามารถใส่ split แยกไซส์กันได้นะครับทำให้ผมเลือกที่จะแต่งชุดนี้เป็นไซส์ ห้าสิบ แต่ลองสังเกตครับไซส์ ห้าสิบ ก็ไม่ได้ดูรู้สึกใหญ่จนเกินไปนะ แล้วก็ไม่ดูรู้สึกยาวจนเกินไป รู้สึกว่าสมส่วนและสามารถใส่ได้ง่ายเลยครับ พอเป็น extended shoulder มันทำให้เรารู้สึกว่าตัวเราดู masculine ขึ้นนะฮะทำให้การเลือก sizing ที่ขยับขึ้น ผมว่าสนุกขึ้นในรอบนี้ในการเลือกแต่งตัวแล้วกัน ไม่จำเป็นต้องใส่พอดีขนาดนั้นก็ได้ ถ้าเกิดคุณเป็นคนใส่กางเกงแล้วไม่สามารถฟิตพอดีกับตรงไซส์นะครับ เพราะฉะนั้นเลือกกางเกงก่อน แล้วลองแจ็คเก็ตดูครับว่าเราสามารถทำอะไรกับมันได้บ้าง เนื่องจากว่าที่นี่ครับสามารถ alteration ได้ค่อนข้างเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นปรับความยาวของตัวแจ็คเก็ตขึ้น หนึ่งถึงสอง เซนนะรวมถึงปรับความยาวแขนเนี่ยผมว่าได้แน่นอนชุดสูทชุดนี้มาในความยาวแขนที่ยาวกว่าเดิมฮะสำหรับใครก็ตามที่มีความยาวแขนที่ยาวกว่าปกตินะครับผมก็อย่างที่บอกไปครับว่าเขาเผื่อแขนมาให้ยาวขึ้นนะครับสำหรับใครที่ช่วงแขนยาวครับตัวนี้สามารถมาลองได้เลยฮะช่วงกระดุมโลครับจะโลต่ำมาที่เม็ดที่สองนะครับแต่ว่าจุดที่ผมว่าอยากแนะนำให้ดูเลยคือกางเกงด้านในครับจริงๆแล้วกางเกงเนี่ยเรามาดูส่วนที่เขาสามารถปรับได้แล้วกันช่วงสะโพกเนี้ยครับสำหรับตัวนี้คือเหลือเยอะมากเห็นไหมครับอันนี้คือสามารถแก้ปรับสะโพกได้ค่อนข้างเยอะเนาะทำให้เรามีโอกาสที่จะ ปรับเพิ่มขยายหรือลดไซส์ได้ง่ายกว่าปกติครับผม ใครที่รู้ตัวว่าใส่กางเกงแล้วแบบค่อนข้างแคบเกินครับ ลองตัวนี้ดูฮะ เพราะว่ามันสามารถปรับได้ค่อนข้างเยอะเลยครับ นอกเหนือจากชุดสูท สอง สีที่เติมเข้ามาใหม่ครับ ก็คือสีนี้ใช่ไหม light brown นะครับ แล้วก็สี dark navy ที่เป็นลาย stripe นะครับผมยังมี sport jacket ให้เลือกซื้อด้วยนะครับ แน่นอนว่ามี sport jacket ตัวเก่า ซึ่งเป็นฟิตเก่าสำหรับใครก็ตามที่ชื่นชอบสไตล์แบบ Florentine นิดๆอะไรเงี้ยครับผมว่าตัวเก่าถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ เพราะทำมาได้ดี ปรับความยาวขึ้นได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็น patch pocket แต่เขาเหลือความยาวของช่วงตัวและขยับ patch pocket ขึ้นอีกหน่อยนึงครับทำให้เราสามารถปรับได้ประมาณหนึ่งเซนแต่ว่าถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าอยากได้ฟิตนี้แต่อยากเป็น sport jacket ครับรออีกนิดนึงฮะเพราะกำลังจะมี sport jacket อีก สอง สีเข้ามาเติมครับผมพาเข้าไปดูตัว sport jacket ด้านในที่มีทั้งหมดหลากหลายสีมากเลยไป ตรงนี้คือ sport jacket ของ Ring Jacket นะครับ อันนี้เป็นรุ่นเก่านะก็จะมีตั้งแต่สีม่วง สีเขียว สี oatmeal ลายต่างๆนะครับ มาเลือกซื้อได้สบายๆเลย แล้วก็สีนี้ครับ ที่ผมใส่อยู่คือ light brown อันนี้เป็น three ply ผมว่าอันนี้เป็นผ้าที่ค่อนข้างดีมากๆนะ ใครก็ตามที่กำลังมองหา sport jacket อยู่หรือว่าชุดสูทครับ ลองมาดูกันได้ฮะสำหรับใครก็ตามที่อยากได้ Ring Jacket สูทครับ จะราคาอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ sport jacket จะอยู่ราวๆประมาณ สามหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ถ้าเกิดใครยังอยากรอเป็น sport jacket ตัวใหม่ครับ ก็รออีกแป๊บหนึ่งครับ น่าจะมีของเข้ามาเติมอีก สอง ลายนะครับ ตอนนี้ยังมีproduct ใหม่อีกเต็มไปหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเอจิสัญญาซึ่งมีทรงใหม่ให้คุณเลือกซื้อด้วยครับ ผ้าใหม่พร้อมตัว hundred Hands ที่อยู่ข้างล่างนี้ด้วยนะครับสำหรับเสื้อเชิ้ต hundred Hands ผมว่าน่าสนใจแน่นอนครับ ใครสนใจแวะมาลองดูได้ครับที่ร้าน The Decorum ครับผม อ๋อลืมบอกไปยังมีคามาคุระเติมด้วยครับ แล้วพร้อมกับแบบใหม่อีกเต็มไปหมดเลยฮะ เพราะฉะนั้นถือเป็นอีกหนึ่งร้านที่มีของเติมเยอะมากๆนะฮะ แค่นี้ก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนละ สวัสดีฮะ
วุ่นวายวุ่นวาย อย่าพี่บิวอันนี้ต้องตัดนะ ตัดลงนะไม่ได้ตัดออก